คำอธิษฐานประจำวัน สาธุการแด่พระเจ้าพระบิดาองค์พระยาเวห์พระองค์ทรงสำแดงวิถีแห่งชีวิตแก่ข้าพงหลายต่อพระพักตร์พระองค์มีความชื่นบานอย่างเปี่ยมล้นในพระหัตถ์ขวาของพระองค์นั้นมีความเพลิดเพลินอยู่เป็นนิจ และย่างเท้าของข้าพงหลายแนบสนิทกับวิถีของพระองค์ เท้าของข้าพงหลายจึงมิได้พลาด พระเจ้าทรงเป็นพระศิลาป้อมปราการและผู้ช่วยกู้ของคนบาปทุกๆคนที่กลับใจใหม่ ซึ่งข้าพงหลายได้เข้าลี้ภัยอยู่ในพระองค์ พระองค์ทรงเป็นพลังแห่งความรอดของคนชอบธรรม เป็นที่กำบังเข้มแข็งของผู้ที่เชื่อวางใจในพระองค์ พระเจ้าทรงใหญ่ยิ่งนักสรรเสริญพระเจ้า ข้าแต่พระเจ้าขอบคุณพระองค์ที่ทรงตรัสสั่งสอนไว้ว่าวิญญาณของเราจะเปรมปรีเมื่อริมฝีปากของเจ้าพูดสิ่งที่ถูกต้องและอย่าให้ใจของเจ้าริษยาคนบาปแต่จงดำเนินในความยำเกรงพระเจ้าวันยังค่ำ ขอบคุณพระเจ้าสำหรับการทรงสถิตขององค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ที่ทรงเมตตาช่วยขยายความคิดประทานความรู้และความเข้าใจ เพื่อที่ข้าพงหลายจะพูดถึงพระองค์ในทางที่ถูกต้องและมีความยำเกรงพระองค์อยู่เสมอพระบิดาเจ้าข้า โอ้ข้าแต่พระเจ้าใจเป็นตัวล่อลวงที่เสื่อมทรามอย่างร้ายกาจจริงๆบ่อยครั้งที่ข้าพงหลายขาดการยับยั้งชั่งใจ จะมีเหตุให้ตกจากระดับอันควร หันจะแบบประพฤติตามอย่างคนในยุคนี้จนกระทั่งได้ก่อคดีบาปมากมายทั้งทางความคิดทางคำพูดและทางการกระทำซึ่งเป็นเหตุให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงเสียพระทัย ข้าแต่พระเจ้าในวันนี้ข้าพงหลายมีใจที่สำนึกผิดจึงขอถ่อมใจลงสารภาพความผิดบาปทั้งสิ้นที่ได้ล่วงละเมิดขอพระองค์ทรงโปรดเมตตายกโทษให้อภัย และขอทรงปกป้องคุ้มครองความคิดและจิตใจภายในของข้าพงหลายให้ห่างจากเล่ห์กลของบาปและไกลจากการงานของเนื้อหนังทั้งหมดในแต่ละวันด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้า ข้าแต่พระเจ้าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าแพทย์ของข้าพงหลายโดยพระองค์นั้นไม่มีสิ่งใดที่ยากเกินขอพระองค์ทรงโปรดแต่ต้องรักษาบรรดาประชากรของพระองค์ที่ถูกมารซาตานเบียดเบียนทั้งทางร่างกายและทางจิตใจ โอ้ข้าแต่พระเจ้าขอฤทธิ์เดชของข่าวประเสริฐนำการปลดปล่อยผู้คนให้หลุดพ้นจากอานุภาพของมารร้ายและขอองค์พระปัญญาบริสุทธิ์ทรงเจิมปากและใจของข้าพงหลายเพื่อให้คริสเตียนไทยทุกๆคนทั้งในประเทศและในต่างแดนมีความกล้าในการประกาศเป็นพยานมีความรู้ของพระเจ้าในการสั่งสอนต่างคนต่างก็มีประสบการณ์กับการใช้สิทธิอำนาจในพระนามของพระเยซู อธิษฐานวางมือรักษาคนเจ็บป่วยให้หายและมีใจกล้าในการอธิษฐานขับไล่วิญญาณชั่วให้ออกไปจากร่างกายของผู้คนที่มันครอบครองอยู่ข้าแต่พระเจ้าขอให้ข้าพงหลายได้ประกาศชัยชนะในพระนามของพระเยซูทุกๆวันด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้า ข้าพงหลายจึงอธิษฐานกราบทูลขอต่อพระองค์ขอให้ทุกๆสิ่งเป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์ขอบคุณพระองค์ในพระนามองค์พระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน